สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายเดือนนะคะ ดวงคนวันอังคารนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ดูดวงรายเดือนอยู่ที่ราคา 199 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนนะคะ กับชาววันอังคารในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าจะมีสิ่งใดบ้างค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรามาดูกันนะคะ ชาววันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้างในเดือนตุลาคมนี้นะคะไพ่เดทนะคะไพ่เดทเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความอึดอัดความเครียดนะคะ อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันตึงเครียดนะคะไพ่เดทเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตนนะคะ และไพ่เดทนะคะนะเรียกว่าในเดือนนี้นะคะ ชาววันอังคารดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์หรือจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับเข้ามาด้วยนะคะสองเหรียญนะคะภาวะพะวงกังวลสับสนลังเลนะคะ กับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรือนะคะไพ่สองเหรียญเนี่ยเรียกว่าต้องประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆไปก่อนนะคะณตอนนี้ณเวลานี้นะคะ Judgment นะคะนะเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำดีมีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นนะคะ หรือ Judgment เนี่ยเรียกว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและการกระทำของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่คิดนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะ เพราะ Judgment ทุกอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือ Judgment กับไพ่เดทเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะ เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปทำบุญนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการไปบนบานหรือไปแก้บนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่ The World นะคะ เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ The World เข้ามาประกบตัวนะคะ ถ้าในเรื่องของงานจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะทำธุรกิจสินค้าออนไลน์ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศหรือนะคะนะไพ่ The World บางคนมีดวงของการเดินทางด้วยนะ เดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันนะคะ หรือเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า The World เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ หรือถ้ามีในเรื่องของการเรียนรู้ก็อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของภาษานะคะ สิ่งต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ เด็กไม้เท้านะคะ หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ ใครที่มีบริวารนะคะ มีลูกน้องคุณจะได้รับการสนับสนุนจากบริวารหรือลูกน้องจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะตำแหน่งเพื่อนเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เรียกว่าได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะ มีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำที่ดีด้วยนะคะนะแล้ว The World นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีช่องทางโอกาสสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเอง10ไม้เท้านะคะนะเรียกว่าทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ10ไม้เท้าหมายถึงการรวบรวมงานเคลียร์งานจัดการสะสางนะคะ รวมยอดรวมออเดอร์นะคะนะเคลียร์งานช่วงสิ้นปีนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่า10ไม้เท้าเนี่ยงานค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ บางคนทำงานเกินกำลังนะคะนะทำงานเกินความสามารถของตัวเอง หรือสิ่งที่รัฐได้รับมอบหมายมาเนี่ยมันอาจจะเกินความสามารถของตัวเราทำให้ชาววันอังคารอาจจะมีในเรื่องของคำว่าวิตกกังวลเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายนั่นเองนะคะ แต่ไพ่เดสส่วนใหญ่เนาะมันจะเครียดนะคะ9ไม้เท้านะคะ โลเลลังเลวิตกกังวลนะคะ9ไม้เท้าเนี่ยตำแหน่งปัญหาสิ่งแก้ไขนะคะ จะเอายังไงดีนะคะนะรักแล้วก็ห่วงแหนในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ แต่9ไม้เท้าเนี่ยรายล้อมไปด้วยปัญหาเนาะปัญหาสิ่งต่างๆ ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในปัญหาในเรื่องของคน ปัญหาในเรื่องของงาน ปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนทุกๆอย่างนะคะ จะรุมเข้ามาเต็มไปหมดเลย โดยที่ตัวคุณเองนะคะ บางครั้งไม่รู้ว่าจะจัดการไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ Hermit นะคะไพ่ใบนี้นะ เรียกว่าต้องสายมูเตลูนะ เพราะสิ่งที่จะเข้ามาส่งผลนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เรียกว่า Hermit เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติธรรม การรักษาศีลนะคะนะไพ่ Hermit จะเกี่ยวข้องกับคนอายุเยอะนะคะ คนอายุมากจะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลด้วยนะคะไพ่ Hermit บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะ อะไรที่เราไม่รู้เราต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราจากออนไลน์นะคะ เรียกว่าต้องเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะ ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้มากกว่าเดิมนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าปิดกั้นโอกาสนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งเดิมๆนะคะ ที่มันผ่านมาต้องมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การพัฒนานะคะ เพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะไพ่ Hermit บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆ ก็ได้นะ หรือใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ ตัวคุณเองต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ในสิ่งนั้นนะคะ จนมีความชำนาญมีความเก่งนะคะ แล้วสิ่งนั้นนะจะสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคุณได้นะ หรือไพ่ Hermit เนี่ยบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เรียกว่าจิตวิทยาได้นะคะ จิตอาสาได้นะคะนะจิตแพทย์ก็ได้ด้วยเช่นกันครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็น consult ให้กับคนอื่นนะคะนะบางคนเป็นหมอดูได้นะ เพราะ Hermit กับไพ่ Death เนี่ยจะบ่งบอกในเรื่องของ sense สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะ Tower นะคะภายในใจนี่เครียดอึดอัดกดดันนะคะนะเครียดกับปัญหาเครียดกับสิ่งต่างๆกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการโยกย้ายนะคะหรือว่าบางคนอาจจะถูกบีบบังคับนะคะในเรื่องของการตกงานว่างงานเกิดขึ้นด้วยนะตัวเองไม่ได้อยากตกงานเลยนะคะนะแต่ถูกบริษัทนะคะนะบีบบังคับนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น Tower นะคะอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายงานที่อยู่ที่อาศัยนะคะอาจจะเกิดขึ้นหรืออย่างเบาๆเลยเนาะในองค์กรในหน่วยงานนะคะอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะจึงอาจจะสร้างความกดดันสร้างความเครียดให้กับชาววันอังคารนะคะแต่ The Lover เป็นไพ่บทสรุปนะทุกๆอย่างยังมีทางออกนะคะไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนะคะไพ่ The Lover นะคะนะหมายถึงการพูดคุยการเจรจานะคะข้อตกลงโอกาสสิ่งดีๆนะคะขออนุญาตนิดนึงนะ หรือไพ่ The Lover เนี่ยนะคะนะเรียกว่า บางสิ่งบางอย่างนะคะเราอาจจะต้องขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอคำแนะนำจากคนรอบข้างนะคะเรียกว่าบางอย่างคิดนะคะวกไปวนมานะคะชาววันอังคารเป็นคนที่คิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดวกไปวนมาคิดแล้วไม่ได้ปล่อยวางในสิ่งที่ตัวเองคิดคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วก็ไม่มีทางออกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมองหาตัวช่วยนะเรียกว่าเราต้องมองหาตัวช่วยคนที่เขามีความชำนิชำนาญนะคะหรือว่าปรึกษาคนรอบข้างยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะแต่ตัวคุณเองบางครั้งนะคะนะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเดิมๆในเรื่องราวเดิมๆนั่นเองนะคะการงานใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอันนี้หมอฟ้ามองว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะนะการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเรายังไม่ต้องเครียดไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะค่อยๆดูเนาะนิ่งๆดูไปก่อนนะคะนะดูสถานการณ์ดูนู่นนี่นั่นไปก่อนนะคะหรือนะคะใครที่มีในเรื่องของการค้าขายนะคะเรียกว่าอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะหรือว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการยิงแอดอะไรพวกนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะนะเรียกว่าอาจจะต้องมีโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามานะคะให้กับลูกค้านำเสนอลูกค้านะคะนะเรียกว่าเราต้องใส่ใจรายละเอียดสิ่งต่างๆนะคะนะของลูกค้าให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะจากที่ผ่านมาใส่ใจรายละเอียดอยู่บ้างแล้วล่ะนะแต่ว่าปัจจุบันนะคะต้องให้มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะการค้าการขายนะคะบางครั้งนะคะเรียกว่าลูกค้าก็คือพระเจ้านั่นเองนะคะยิ่งเรารู้ในเรื่องของ ความต้องการของลูกค้ามากเท่าไหร่นะคะก็เรียกว่า มันก็จะยิ่งเป็นจุดนะคะนะจุดโดดเด่นของตัวเรานั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีคนมาชักมาชวนมาแนะนำนะคะอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จักนะคะนะแนะนำให้คุณไปสมัครงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้นะแต่ถ้าคุณไปแบบ ไปแบบไม่รู้ว่าเหนือใต้เนาะ ไปแบบด้วยตัวเองเนี่ยโอกาสที่จะได้มันอาจจะน้อยนะคะหรืออาจจะต้องมีคนฝากฝังนั่นเองนะคะจึงมีโอกาสที่จะได้นะคะส่วนใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะมันยังไม่ได้นิ่งนะคะนะเรียกว่าทุกๆอย่างมันยังดูพลิกผันยังดูเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะลงทุนทำอะไรค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของคำว่าการลงทุนในออนไลน์นะคะค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาหาข้อมูลถามผู้รู้นะคะตัวเราไม่รู้ถามผู้รู้นะคะนะเรียกว่าเพื่อป้องกันนะคะนะข้อผิดพลาดการตัดสินใจที่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนอันนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะในเรื่องของงานตำแหน่งเพื่อนนะคะเรียกว่าจะได้ที่ปรึกษาได้คู่หูได้บัดดี้ที่ดีเข้ามานะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีหุ้นส่วนอันนี้ก็เรียกว่าจะได้หุ้นส่วนที่ดีด้วยนะตำแหน่งลูกน้องบริวารเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะจะได้การสนับสนุนการช่วยเหลือจากลูกน้องและบริวารแต่ตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยชาววันอังคารค่อนข้างจะเหนื่อยนะเหนื่อยเครียดกับหัวหน้านะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะเรียกว่าค่อนข้างจะกดดันนะคะหัวหน้างานอาจจะค่อนข้างจุกจิกจู้จี้กับคุณนะคะนะหรือว่าอาจจะแบบรับงานมานะคะแล้วก็ไม่ได้ถามคุณเลยว่าคุณไหวไหมเนาะเรียกว่าโยนงานมาให้อย่างเดียวเลยนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยงานเก่าก็ยังไม่เสร็จเลยงานใหม่มีเข้ามาแล้วนะคะหรือโปรเจกต์ที่เขาโยนมาให้เนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณค่อนข้างจะเครียดเนาะเพราะคุณอาจจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะทำได้ไหมมันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะนะเรียกว่ากังวลนั่นเองนะคะนะแต่ก็เรียกว่าคุณมีเพื่อนคุณมีทีมงานที่ดีนะอันนี้เรียกว่ามันก็จะคลายความวิตกกังวลไปได้บ้างนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเนาะว่าตัวเองก็มีจุดเด่นนะคะของตัวเองนะคะนะจุดด้อยมีนะคะนะก็คือความกังวลนะคะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้นะคะนะแล้วสิ่งต่างๆมันก็จะผ่านไปได้ในเดือนนี้นะคะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะชาววันอังคารนะ การเงินไพ่เดทเนี่ยมันบ่งบอกในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆภาระนะคะนะที่อาจจะต้องมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่ค่อนข้างจะมากหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะมันก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบไม่คาดคิดนั่นเองนะคะบางคนนะคะการเงินอาจจะหมดไปกับการซ่อมบ้านการต่อเติมบ้านนะคะนะหรือว่าบางคนนะคะสองเหรียญเนี่ยเห็นไหมการเงินค่อนข้างจะหมุนนะเรียกว่าไพ่เตือนในเรื่องของการเงินนะคะหมุนเตี้ยวเลยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องประคับประคองในเรื่องของการเงินนะคะมีคนช่วยไหมมีคนช่วยนะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะแต่ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะสุดท้ายตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะคะและเหมือนที่บอกนะคุณมีเงินคุณมีโชคเข้ามาก็จริงแต่คุณมีในเรื่องของภาระหนี้สินที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นได้มาก็อาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายไปนะคะนะเรียกว่า การเงินเนี่ยนะคะมันเป็นในเรื่องของคำว่าเงินหมุนมากกว่า รอดแบบขาดใจนะคะ รอดแบบหวุดหวิดนะคะ รอดแบบมีปาฏิหาริย์ก็แล้วกันเนาะในเรื่องของการเงินนะคะ หรือบางคนการเงินในเดือนนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ การเรียนรู้นะคะ การต่อยอดความรู้ให้กับตัวเอง อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ยังไงก็ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองนิดนึงนะคะนะเรียกว่าการเงินก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินสิ่งต่างๆ ที่ตามมานั่นเองนะคะ หรือใครที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะนะสินเชื่อนะคะนะซื้อบ้านซื้อรถอะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการกู้ร่วมการซื้อร่วมมีคนค้ำประกันนะคะ หรืออาจจะต้องเพิ่มดอกเพิ่มเงินดาวนะคะนะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันนะคะ บางคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์ด้วยนะ Tower นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถนะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงสำหรับชาววันอังคารนะในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะความรักเนี่ยไพ่ The World ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักนะหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมคุณยังได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำที่ดีนะคะ ให้แก่กันและกันนะคะ แต่บางครั้งนะคะ ตัวคุณเองเนาะอาจจะไม่ได้รับฟังนะคะ ในเรื่องของการที่คนรักคุณให้คำปรึกษาคุณมาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่เดทเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด เชื่อในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ มันก็เลยทำให้อาจจะรับฟังมานั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ทำตามสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าตำแหน่งคนรักคุณเนี่ยเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะไม่ได้ส่งผลเสีย ถึงแม้ว่าบางคู่นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยงานนั่นเองนะคะ หรือว่าบางคนอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศเนาะความรักมันก็เลยอาจจะดูเรียกว่าเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะ แต่รักๆเลิกๆนะหมอฟ้ามองว่าตัดกันไม่ขาดนะคะ บางคนนะคะ ลำบากมาด้วยกันนะ ลำบากมาด้วยกันอดมาด้วยกันนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน มันก็ทำให้เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วด้วยเนาะเรียกว่าอยู่ด้วยกันด้วยความผูกพันนะคะ มันก็เลยทำให้ทิ้งกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักเรียกว่ารักๆเลิกๆนะคะ ทะเลาะกันงอนกันนะคะนะแต่ก็เรียกว่าอยู่ด้วยกันเนาะไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ส่วนในตำแหน่งของคนโสดเนี่ยนะคะ คนโสดไพ่เดทนะคะไพ่เดทเนี่ยเรียกว่ารักใครยากนะคะ รักใครยากหาคนรักหาคนถูกใจยากค่อนข้างจะช่างเลือก แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครนะคะ และเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคบไปในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะอารมณ์แปรปรวนเนาะเบื่อง่ายนะคะขี้เบื่อ นะคะคุยคุยไปบางครั้งมันรู้สึกว่าใจมันเต้นตุมตามอยู่นะช่วงแรกๆนะคะแต่พอคุยคุยไปแล้วคุณรู้สึกว่าเบื่อรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการน่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะมีคนคุยไหมมีคนคุยนะอาจจะเป็นคนไกลอาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะหรือนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะคนที่อายุมากกว่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะบางคนนี่คุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรพวกนี้นะคะถามว่ามีคนคุยไหมมีคนคุยนะคะโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะเพราะตัวคุณเองนะไม่พร้อมที่จะเปิดเผยสถานะนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยคุยหลายคนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ The Lover คุยหลายคนคบซ้อนคบหลายคนนะคะคบไว้เผื่อเลือกนะคะสับรางให้ดีก็แล้วกันนะเรียกว่าไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะบางครั้งนี่อยากจะเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนเลยเป็นไม่เอ่ยนะคะแต่มันไม่สามารถที่จะเก็บได้นะสุดท้ายมันก็ต้องเลือกคนเดียวนะคะซึ่งนะคะไอ้ที่อยู่อาจจะไม่ได้รักไอ้ที่รักอาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้นะคะนะเพราะว่าชาววันอังคารนะคะในเดือนนี้ถ้าในเรื่องของความรักเหมือนที่บอกเนาะคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่แต่คุณโฟกัสไปในเรื่องของอนาคตการงานสิ่งที่คุณทำอยู่มากกว่านะคะเรียกว่าคุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นมากกว่าเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะโสดแต่คุณก็มีความสุขในแบบฉบับของคุณนะคะมีความสุขในสไตล์ของคุณนะมันไม่ได้หมายความว่าคนโสดจะทุกข์ทุกคนนะคะนะเห็นไหมไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของความโสดคุณอาจจะมีเวลาให้กับเพื่อนนะคะนะหรือว่าไปไหนมาไหนกับเพื่อนนะคะโดยที่ไม่ต้องบอกนะคะไม่ต้องสนใจใครเลยก็ได้นะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเรียกว่า happy เหมือนกันนะคะนะเรียกว่าเราก็มองว่าโสดแล้วก็มีความสุขได้เนาะไม่ใช่โสดแล้วเป็นทุกข์นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะเคยผิดหวังอกหักรักคุดในเรื่องของความรักมาแล้วเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเข็ดจังเลยในเรื่องของความรักนะคะแต่ใครที่ไปบนบานขอรักเอาไว้นี่ระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวได้มานะคะนะแล้วคุณจะบอกว่าไม่ถูกใจไม่ได้นะบางคนนะคะไพ่ Judgment เห็นไหมไปขอพรในเรื่องของความรักก็มีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพชาววันอังคารนะคะไพ่เดทนะมันจะบ่งบอกในเรื่องของโรคประจำตัวนะคะโรคที่ต้องกินยาทานยาอยู่เป็นประจำพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆนะคะนะเพราะ Hermit เห็นไหมมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะแล้วไพ่ Death โรคประจำตัวมีอะไรบ้างนะคะความดันไมเกรนนี่ก็ใช่นะเบาหวานก็ใช่นะคะนะบางคนเป็นโรคเบาหวานต้องควบคุมในเรื่องของอาหารของกินด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะนะ Hermit เนี่ยยังบ่งบอกในเรื่องของท้องลำไส้ไม่ค่อยดีนะชาววันอังคารนะคะนะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะคะนะ กินอิ่มก็ปวดนะคะหิวก็ปวดอะไรแบบนี้บางคนเป็นโรคกระเพาะนะคะโรคกระเพาะเรื้อรังนะคะนะเป็นกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ ชาววันอังคารคุณเป็นคนที่เรียกว่าตามใจปากนะคะนะฉันกินไว้ก่อนนะคะเวลาที่หิวนี่กินไว้ก่อนไม่เป็นไรเนาะแล้วประเภทอาจจะอาหารเร่งด่วนนะคะนะอาหารจานเดียวอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเรียกว่ามีผลต่อสุขภาพนะคะ Tower เห็นไหมท้องลำไส้ไม่ค่อยจะดีนะคะชาววันอังคาร Tower Hermit เนี่ยนะคะพวกเกี่ยวข้องกับระบบภายในร่างกายไม่ค่อยจะดีบางคนน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะเป็นแผลเป็นฝีเป็นแผลเป็นหนองแผลผุพองนะคะต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์ต่อมนู่นต่อมเนี่ยนะคะนะบางคนเป็นต่อมลูกหมากคุณผู้ชายต้องระมัดระวังนะคะนะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะยังไงก็ชาววันอังคารดูแลในเรื่องของสุขภาพอาหารการกินกันด้วยก็แล้วกันนะคะอย่าตามใจปากจนเกินไปเนาะไม่ได้ส่งผลดีนะคะและถามว่าในเรื่องของอุบัติเหตุมีไหมอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังลื่นหกล้มนะคะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะอาจจะเกิดการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นนะชาววันอังคารคุณเป็นคนที่บางครั้งก็ซุ่มซ่ามเนาะไม่ค่อยระมัดระวังเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะของร้อนๆก็ต้องระวังนะคะนะเช่นน้ำร้อนลวกนะคะนะฟืนไฟภายในบ้านนะคะดูให้ดีด้วยนะคะเดี๋ยวจะเกิดไฟช็อตไฟรั่วอะไรพวกนี้ไฟดูดเกิดขึ้นด้วยนะคะนะเรียกว่าค่อนข้างจะอันตรายนะคะ ชาววันอังคารในเดือนนี้นะคะมีดวงของการได้เดินทางนะคะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนนะดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าการติดสินบนเกิดขึ้นด้วยนะคะชาววันอังคารนะหมอฟ้าแนะนำว่าถ้าคุณจะทำบุญนะคะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายนะคะนะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าก็ได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารหรือนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือแพทย์นะคะนะเครื่องมือแพทย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ การรักษาโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะหรือถ้าไม่มีเงินในเรื่องของการทำบุญการสวดมนต์อย่างเดียวก็เห็นผลนะ Hermit สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิรักษาศีลนะคะนะเรียกว่าคุณรักษาศีลศีลก็จะรักษาคุณด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่บอกโอ๊ยหนูไม่มีเงินเลยอาการเงินตึงจังจะให้หนูไปทำบุญอย่างเดียวเลยแม่หมอนะคะ เรียกว่าการสวดมนต์ก็ช่วยได้นะคะนะการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะใครที่สนใจหนังสือสวดมนต์พี่หมอฟ้ามีหนังสือสวดมนต์แจกฟรีด้วยนะคะยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะแอดไลน์มาได้เนาะหนังสือสวดมนต์แจกฟรีนะคะการสวดมนต์นะคะนะชาววันอังคารเนาะถ้าไม่มีเงินนะคะแนะนำให้ในเรื่องของการสวดมนต์ก็แล้วกันนะคะแล้วขอพรนะคะคุณนับถือศาสตร์ไหนสายไหนสายยานไหนขอพรตามสายยานนั้นได้เลยนะเพราะไพ่ Hermit เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของสายพ่อแก่นะคะนะสายพ่อแก่นะคะปู่ฤาษีนะคะแต่ไพ่ Death เนี่ยนะคะนะบ่งบอกในเรื่องของสาย ท้าวเวสสุวรรณนะคะขอพรกับท้าวเวสสุวรรณได้นะคะนะพระแม่กาลีได้นะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่านับถือสายยานไหนขอพรในสายยานนั้นนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่เก่าๆนะคะตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีตัวเลขจากคนตายนะคะ ชาววันอังคารในเดือนนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะสำหรับชาววันอังคารมีเลข6นะคะมีเลข6มีเลข3มีเลข1มีเลข9และเลข0นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันอังคารประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ